เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า ก็จะเริ่มจากเหรียญนี้นะครับ กลางเหรียญนะครับก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ข้อความด้านบนขอบเหรียญนะครับ ประเทศไทย พศสองห้าสามหนึ่งนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับ ตัวเลขห้าไทย เลขห้าอาราบิกนะครับ เป็นเหรียญห้าบาท หมุนเวียน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ กลางเหรียญนะครับ ก็จะมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เบื้องซ้ายริมขอบเหรียญมีอักษรข้อความภูมิพล อดุลยเดช เบื้องขวาริมขอบเหรียญมีข้อความรัชกาลที่เก้า ลักษณะตัวอักษรนะครับ เบื้องขวาริมขอบเหรียญรัชกาลที่เก้า รูปแบบตัวหนังสือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีเฟืองนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเหรียญพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรรุ่นแรกนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อักษรริมขอบเหรียญนะครับ ข้อความประเทศไทย พศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับ ตัวเลขห้าไทย ตัวเลขห้าอาราบิกนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีเฟืองนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านใช้นะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ ห้าบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาท หมุนเวียนนะครับปกตินะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ พลิกเหรียญมาเป็นพระเศียรสลับนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร รุ่นแรกนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม จำนวนการผลิต สี่สิบสี่ล้าน ห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระอุโบสถวัดเบญนะครับ รุ่นแรกนะครับ ส่วนเหรียญต่อมานะครับ เหรียญห้าบาท หมุนเวียนนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัม จำนวนการผลิต สามสิบเอ็ดล้าน สามแสน เจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญในรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้นะครับที่มานำเสนอนะครับ ก็จะเริ่มจากปี สองห้าสามหนึ่ง เหรียญต่อมานะครับ ก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ด้านบนขอบเหรียญนะครับ มีอักษรข้อความประเทศไทย พศสองห้าห้าหนึ่งนะครับ กลางเหรียญนะครับ พระอุโบสถ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ตรงนี้นะครับเลขห้าไทย เลขห้าอาราบิกนะครับ ขอบเหรียญนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมาแล้วครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ กลางเหรียญนะครับ ก็มีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เบื้องซ้ายริมขอบเหรียญอักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญข้อความ รัชกาลที่เก้านะครับ ลักษณะรูปแบบตัวหนังสือนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรเล็ก น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร จำนวนการผลิต สองร้อยยี่สิบล้าน สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีเฟืองนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญห้าบาท หมุนเวียนปกตินะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรสลับนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรใหญ่นะครับ ด้านบนขอบเหรียญนะครับ ตัวอักษรข้อความประเทศไทย พศสองห้าห้าหนึ่งนะครับ กลางเหรียญพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ตัวเลขห้าไทย ตัวเลขห้าอาราบิกนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ มีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ ก็เป็นเหรียญปกตินะครับ ถ้าเป็นพระเศียรสลับนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ พบเจอเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อย ตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับ รับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ รับซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ พลิกเหรียญมาแล้วนะครับ กลางเหรียญนะครับ ก็มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เบื้องซ้ายริมขอบเหรียญมีอักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดช เบื้องขวาริมขอบเหรียญมีอักษรข้อความรัชกาลที่เก้านะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ ให้เห็นนะครับรายละเอียดของตัวอักษรนะครับ รูปแบบตัวหนังสือนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ รัชกาลที่เก้า ผืนผิวเหรียญนะครับ เหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กและแบบพระเศียรใหญ่นะครับ เป็นพศเดียวกันนะครับแต่มีสองบล็อกนะครับ บล็อกแรกนะครับเป็นพระเศียรใหญ่ ขออภัยนะครับบล็อกแรกเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับบล็อกแรกเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต สองร้อยยี่สิบล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักหกกรัมนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนานะครับพระเศียรเล็กน้ำหนัก น้ำหนักจะเยอะกว่านะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม เป็นเหรียญมีความหนานะครับหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมส่วนเหรียญนี้นะครับห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรใหญ่ น้ำหนักหกกรัมนะครับเบากว่านะครับเป็นเหรียญบางนะครับ จำนวนการผลิตนะครับหกล้าน สองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับ นี่ครับพศเดียวกันนะครับสองห้าห้าหนึ่งนะครับ แตกต่างกันตรงที่ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหนา เหรียญนี้เป็นเหรียญบางนะครับ พลิกเหรียญกลับมานะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บล็อกแรกนะครับจะเป็นบล็อก พระเศียรเล็กเหรียญหนานะครับ บล็อกต่อมานะครับพศเดียวกันนะครับสองห้าห้าหนึ่งนะครับเป็นบล็อก พระเศียรใหญ่เหรียญบางนะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตน้อยนะครับเหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรใหญ่ เป็นเหรียญแบบบางนะครับพศสองห้าห้าหนึ่งจำนวนการผลิตน้อยนะครับหกล้าน สองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ สังเกตพระพักตร์นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นพระพักตร์ในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับสมัยที่ท่าน ยังเป็นหนุ่มนะครับ ส่วนเหรียญนี้เนี่ยครับ เป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับ เป็นช่วงสมัยที่รัชกาลที่เก้านะครับ เข้าสู่ช่วงสูงวัยนะครับ สังเกตพระพักตร์นะครับ พระเศียรเล็กเป็นพระพักตร์หนุ่มนะครับพระเศียรใหญ่ เป็นพระพักตร์ ในช่วง เข้าสู่ช่วง สูงวัยนะครับ เป็นช่วงผู้สูงอายุนะครับเหรียญพระพักตร์ พระพักตร์นี่นะครับพระเศียรใหญ่นะครับ จะเป็นสมัยที่ รัชกาลที่เก้านะครับ เข้าสู่ช่วง ผู้สูงอายุนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ